เข้าได้เลยไหมครับ
ขอบคุณครับ ข้าว
ข้าวอย่างเดียวเลย
ข้าว
ใจรถไฟแล้วเหรอ
ก็ต้องกินข้าวก่อนถึงจะสนใจรถไฟได้ ในนั้นมันแพงหรือเปล่า ต้องเสียค่าเข้า10 บาท เลขทะเบียน
463
ไป
ไปไหน
จิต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 แล้วแต่จะจอดมีที่ตั้งเยอะแยะ
ตรงนี้
จดอยู่ตรงไหน
เฮ้ยบัตรหายไปแล้ว
เมื่อกี้ตัวเองเอาไป
ยังไม่ทันเดินออกนอกบ้านเลย
เอามา เอามา
หายจริงไหมเนี่ย
<laughs> ใช่ ไปดูเลย <laughs> นี่ไงโอ้โหขยำเป็นนี่เลย <laughs> ตลก ไหนข้าวฉัน จะกินข้าว ข้าวหอมจังเลย ข้าวหอมจัง
อยากกินอะไรอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อนได้ไหมมีอะไรให้กินไหม
ของกินเยอะเลยนะ ดูดิ
อยากกินต้มยำมากเลยอะ
วันนั้นกินกับเอร้านไหนนะ เอไปกินวันนั้นร้านไหนนะ จำได้ปะ
เอ๊ะไปกินวันนั้นร้านไหนนะจำไม่ได้
เอ้ยร้านนี้แหละ
ตอนนี้เหรอคนเยอะจัง
แต่ว่าคนเยอะอะ
ก็รอได้ปะล่ะ ไม่นานหรอกมั้ง
แต่ไม่มีก๋วยเตี๋ยวนะ ก๋วยเตี๋ยวมีครับอ้าวมีด้วย
มี
มีกัน
แต่เขาไม่ได้จะกินเขาเขียนอยู่ฮัลโหล
ใครจะ
ทางไหน เราจะไปทางไหนอะ
ไม่รู้ตรงไปก่อน
ถนนคนเดินสีดำ
แต่วันนั้นไม่ได้มาเดินตรงถนนคนเดินใช่ไหม
ใช่เราขี่จักรยานไปทางนั้นถ้าเป็นจักรยานนะ
เราดูแผนที่ก่อน
ไหนแผนที่ นู่น
ตรงมาทางนี้
ไป
ตรงไปก่อนเหรอ
นี่ไงเราก็ตรงไปนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเหนื่อยละ
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวยังเดินมาไม่ถึงแค่ตรงนี้นี่
ตั้งไกล นั่งพักก่อน
ไปอยากหัวขาดไหมชิมดูดิ <laughs> ชิมดูก่อนคำเดียวเล็กๆเล็กๆแบบที่มันรู้รสอ่ะ เละ นี่จอกของมันเลย อันนี้อะไร
นกไง นกพิราบไงนกเอี้ยงก็ได้
นกอะไร อยู่บนหัวเหรอ ทำไมหัวยุ่งอ่ะ
เป็นควายเฒ่าไงก็ต้องหัวยุ่งเป็นธรรมดา
<laughs> มีท้องฟ้า มีเมฆแล้วก็มีพระอาทิตย์ดูสิ
เราออกนอกเส้นทางได้ปะ
ได้นะใช่ไหมเราสามารถเดินในหญ้าได้หรอไม่เอาไม่มีใครเขาเดินในหญ้ากันหรอกมั้งต้นหญ้ามันจะพังนะ เหนื่อยชะมัดกินขนมหมดแล้วด้วยอ่ะเศร้ากว่าอีก อยากขอถ่ายรูปแบบหนึ่ง ปอมแปมปอมแปมปอมแปมเล่นน้ำอยู่ แล้วเมื่อไหร่จะกดถ่ายอ่ะ เฮ้ยทำไมตรงนั้นมีเดินด้วยอ่ะ ทำไมเราไม่เดินตรงนั้นอ่ะ
นั่นอะไรเขาล้อมรั้วไว้อะอยากไปดูอะ
ก็นี่ไงจะไปดูนี่ ขอเดินตรงนี้ก่อนได้ปะ เดี๋ยวเราไปตรงนู้น
ตรงไหน
อุ้ยรู้แล้วลืมอะไรถือหน่อย เม้มปาก เม้มดีๆ
อยากใส่แมสแล้วอะ
<laughs> ไม่ได้ค่ะไม่ได้เป็นเพื่อนไง
อือหือ
ไป อันนี้ต้นอะไรรู้ปะ
รู้
ต้นอะไร
กุหลาบไง
ผิดคุณนายตื่นสาย
กุหลาบไม่ใช่อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่
จะไปเด็ดดอกเขาทำไม
ถ่ายเฉยๆ
อ๋อ ดูดิอย่างโล่งอะฝั่งเนี้ย
ใช่ไหม โล่งไหม
หนึ่งสองสาม มาเดี๋ยวถือให้ ถืออันนั้นอะ ไปวิ่งเล่นได้
นี่ออกมามาถ่ายให้เขาอย่า ทำลายข้าวของอย่างมัน
นี่
เราต้องถือไว้
เหมือนเดิมเป๊ะ
เราถือไว้อย่างนี้นะ
อ่ะ
ห้ามขยับ
อืม เดินเข้ามาใกล้ๆอีก หนึ่ง สองสาม
ไหน
เอาไปสวยงาม
สวย
ดูดิต้นไม้ขยับได้
อันนี้สวย เฮ้ยอันนั้นสวย สวย อะไร เป็นไง ตัว
หึ
มีอันเนี้ย
ตัวอะไร เนี่ยเหรอ
เลยไปแล้วเห็นปะ
เห็นละมั้ง
เฮ้ยต้นนี้สวย เอ้า ต้องยืน
ตรงนี้อ่ะ
เออ
อย่างนี้อ่ะ
มันจะเห็น
หนึ่งสองสาม
สวยปะ
สวย
อยากลงไปถ่ายในนั้นปะ
ไม่เป็นไรถ่ายตรงนี้ก็ได้
<laughs> มันก็สวย
ขึ้นไปถ่ายเหรอ
อืม มานี่ไหม
อ่ะอะไรอ่ะ
จับเลย
เอาขึ้นขึ้นโอ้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 โห
เวอร์เวอร์เวอร์ ไม่ได้ทำอะไร ไม่เห็นเนาะ เย็น เราต้องทำเหมือนเราเดินผ่านด้วยไหม ตั้งเอาไว้อะ
เหรอ ต้องทำอย่างนั้นเหรอ
เออ
เดินผ่านได้ ไม่ต้องออกไปก่อนออกไปจากกล้องก่อนแล้วค่อยเดินใหม่
ต้องขนาดไหนฮะ
นั่นแหละนั่นแหละอ่ะ เดินได้ เดินแบบธรรมชาติเหรอ
ธรรมชาติเฉยๆแหละ โอ้โหชาติจัง
เขาต้องเดินกลับมาเก็บอย่างเงี้ยนะพอเดินผ่านแล้วอะ
ใช่ ใช่ ไปทางนี้หรือไปทางนี้ทางนี้แหละ สระว่ายน้ำไปทางนี้
แล้ว
พักแรมไปทางนี้
ผีเสื้อ
ไปถามรปภที่เดินไปถามรปภที่
โทษนะครับผีเสื้อไปทางไหนครับ
ผีเสื้อตรงแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ขอบคุณครับ นี่มีสวนผักด้วย
ไหน
เนี่ย
ไหน เราจะไปเดินเหยียบสวนผักไม่ได้นะ
ไปดูผักกันดีกว่า เห็นไอ้นี่มาแต่ไกลเลยอะฟักทอง
อะไร ไหน เขาให้เข้าด้วยเหรอ
ให้ดิ ถ้าไม่ให้เขาคงเอาอะไรมากั้นละมั้ง ไป
พึ่งพึ่ง
ไหน
เห็นไหมดูดิ
ไหน
นี่พึ่ง
อ๋อเนี่ยเหรอ
เห็นไหม
อ๋อ
เห็นมันกัด จะนั่งพักอีกแล้วเหรอ
เห็นแล้วก็อยากแวะ
เชิญเชิญ
แต่ไม่เอาอะ
มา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 
ค่อยๆเดินไปดีกว่า
มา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  เก้าอี้ทุกตัวที่เราผ่านมันต้องได้นั่งนิดนึงนะแล้วเรานั่ง
มีต้นมะละกอด้วยมีอันนั้นชะอมเคยกินชะอมปะไข่เจียวชะอมอ่ะ
ไหน ไหนชะอม
นี่ไง
ต้นเนี้ยเหรอ
ข้างไม่ใช่อันนี้ต้นสน
ไหน เขาว่าไม่ใช่อย่าไปเหยียบในนั้นต้นกะเพรา
ก็ นั่นต้นหญ้า
เหรอ
นี่ไงชะอมเห็นปะ
ไม่ใช่ต้นมะขามเหอะไม่ขอโทษ
ไม่ใช่มะขามใบจะใหญ่กว่านี้
เฮ้ยตัว ผึ้งเกาะขา เอาเดี๋ยว ไม่ใช่ผึ้งด้วยตัวอะไรไม่รู้แต่ต้องออกไปเอ้า ลงไปแล้ว
ต้นชะอมจริงๆ
ไปดูดิไม่ใช่ต้นมะขามจริงๆ
แล้วต้นชะอมเป็นยังไง
ต้นชะอมก็เป็นหน้าชะอม
search หาให้หน่อย นี่ไง ชะอม
นี่ ทำไมมันหน้าเหมือนกันวะ <laughs>
ค่ะ
มันอาจจะแค่เหมือนเฉยๆมะขามไหม
ขามก็มะขาม นี่ไงมะขามนี่อย่างนี้มะขามอ่ะ
ไม่ต้นนั้นก็มะขามนะ รอแป๊บนึง
ระวังทรายมันเข้าไปในรองเท้านะ
โอ้ ดูซ้ายสิ
อย่างนั้นเหรอ
ใช่ อันนี้คือเจดีย์เหรอ
วัดภูเขาทองไง
หรอ
ใช่
หรอป่ะ เออแต่ก็เหมือนอยู่นะ
แล้วเราจำทางไปสวน
เราไปสวนก่อนได้ไหมแล้วเราค่อยกลับมา
<laughs> เราได้ไหม เราจะได้กลับมาทางนี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ถ่ายรูปไหมล่ะ
อ่ะ
ให้เป็นที่ระลึกว่ามาแล้ว
หนึ่งสองสาม มาถ่ายด้วยกันรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม
เห็นอะไร เมื่อกี้ไม่เห็นไง
หนึ่งสองสาม
บังหน้ากัน
มันสนุกตรงไหนการทำอย่างนั้นน่ะ
ก็ลองทำสิ
ไม่เอาเดี๋ยวทรายเข้ารองเท้า
ลอง ก็ลองทำดู
เดี๋ยวทรายมันจะเข้ารองเท้าแล้วมันจะ
ตายมาเข้ารองเท้าก็แค่สะบัด
เหมือนมีดินอยู่ข้างในอ่ะ
ใช่มันมีอยู่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปสะบัด
ว่าแล้วเชียว
<laughs> ตัวอย่าเพิ่งมันมีส่ง แต่ว่าต้นไม้เขาหายไปต้นนึงแล้วว่ะ ตุ๊กตุนเขาหายไปแล้ว วันนี้มีแต่วันทำของหายแล้วก็ของพัง โอ้ นี่ไงอุทยานผีเสื้อและแมลง
ไหน
นั่นไง
อ๋อ
ตาบอดแล้วมั้ง
เลี้ยวขวาใช่ไหม
เออ
ซ้าย
เออ
หรือขวา
ขวาไม่ซ้าย
โอเค
เพราะว่าถ้าไปขวาเราจะไปเมืองจราจรจำลองเดี๋ยวเราค่อยไปกัน อ่านว่า
ปฏิกิริยา
กีฏวิทยา
อืมใช่
เราอยู่ในที่ที่มันจะบินแล้วพอมันโตแล้วมันจะ เหนื่อยมาก
สบายไปแล้วหรือเปล่า อันนั้นนอนเลยไหมล่ะถ้าขนาดนั้นน่ะ มีหมอนแล้วด้วยนี่พร้อม
แต่จะมีฟ้าลงหนึ่ง
โอ้ย
นี่ไง เห็นไหม
ไม่เห็น
นั่นไง
ยังไม่เห็น
นู่นนู่นนู่นกำลังตูมเลย
ไหน นี่เหรอ
นู่นนู่น
นู่นเหรอนี่เหรอนี่ตูมเหรอ
นู่น
เนี่ยนะ
นู่นเว้ยนู่นอ่ะ
เนี่ยนะ
คนนี้
มันต้องขึ้นอย่างนั้นนะ ยังไงผีเสื้อหลับอยู่
เฮ้ยตอนนั้นนั่นตรงนั้นหลับอยู่ ทำยังไงนี่นี่
ไหน
หลับอยู่ตรงนั้นหนึ่งตัว
ไหน
นั่นไงเห็นไหมไม่เห็น เดี๋ยวเขาชี้ให้ดูนะ
ไหน
เห็นยัง
แล้ว ปล่อยปล่อยปล่อยให้หลับไปเลย
เกาะมือเราหน่อยได้ไหมผีเสื้อน้อย
ไปกันเถอะ
ไปออกทางนี้เหรอ
อือหือ
แต่เราต้องปิดให้สนิทนะไม่งั้นเดี๋ยวผีเสื้อจะออกไปด้วย
อย่างโล่งอะ ไป
ลงไปปะ
ในป่านี้เดินเข้าได้ไหม
ไม่ได้มันจะเฉอแฉะเห็นไหมน่ะ
อะไรนะ
ซื่อ
ซื่ออะไร
ซื่อสักครั้ง
ซื่อสะพัง สะพานพุทธเนี่ยเหล็กๆอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ปิ่น
เออนั่นแหละ
ปิ่นเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวล่วง ตลกเหรอ ปล่อยเลย
มีต้นไผ่ ไผ่น้อยมีหน่อไม้ไหม
ไหนต้นไผ่
นี่ไง ไผ่น้อย นี่ไงมีน้ำขายตัวกินไหม
อืมใช่ไหมเขาขายอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ขายน้ำ
โทษนะคะวิดีโอห้ามถ่ายนะคะตรงนี้ต้องขออนุญาต
ในนี้เหรอ
อ๋อ
ค่ะทุกเนี่ยรอบสวนนี้เลยค่ะเพราะว่าจะต่างกันกับสวนนู้นนะคะ
โอเค
ตรงนี้เป็นต้องเสียค่าธรรมเนียม ใช่ประมาณ1 นาทีก็เหมือนค่ะ ค่ะ
โอเค นี่คือผู้ประสบภัยหนึ่งและผู้ประสบภัยสอง เหนื่อยมาก เหมือนวกกลับมาที่เดิมอ่ะ
จะไปเดินไหนมาตั้งเหนื่อย
นู่นไง ที่ไหนก็ไม่รู้ หาทางออกก็ไม่ได้ มั่วก็มั่ว ก็เหนื่อย มีเรื่อง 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 เขาบ่นตัวอยู่นะ จะตายแล้วจะตายแล้ว ลากเขากลับไปด้วย
ไงครึ่งทางเราข้างหน้า
เหมือนเดินมา300 ชาติอะ เรื่องจริงปะ
จริง
โกหกไหม
ไม่ได้โกหก
อย่าทุบหัวเลย ว่าทำไมคนมันเยอะเหรอ
ไหน
ดูดิ
เออ
ตัวเราถ่ายทานตะวันตรงไหนนะ ตัวเราต้องเดินทะลุไปนี่เหรอเดินตรงไปนี่เหรอ
ใช่ จะถึงแล้ว เลยครึ่งทางมาไกลแล้ว
วิ่งทำไมเราเดินกันเร็วจัง
เนี่ยโค้งหน้านี้จะถึงแล้วเนี่ย
ถึงไหน ที่จอดรถ
ถึงโค้งนี้แล้วก็ไปอีกโค้งหนึ่ง
อ๋อ นึกว่าถึงที่จอดรถแล้ว ยังเหรอ
ใกล้แล้ว
ไปแล้ว เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ไป ไป เราไปนั่งตรงนี้กันไหม
ไม่เอาถ้าตัวนั่งปุ๊บนะ ตัวจะไม่อยากลุกแล้ว
แล้วก็จะนอน
ใช่
นั่งตรงนั้นไหม
เขาอยากนั่งแต่ว่าถ้าเขานั่งแล้วตัวต้องนั่งไหมตัวต้องขี่รถอีกไกลอ่ะ
ถ้าอยู่บนรถก็นั่งเหมือนกันนั่นแหละแต่กลับทางไหนดีกว่า เนี่ยปัญหาสุด
แล้วตัวพาเขามาได้ไงอ่ะ
ขามาเคยมาบ่อย
แล้วขากลับ
แต่ขากลับไม่ค่อยกลับไม่ค่อยได้กลับเท่าไหร่
หลงไปหมดไปเรื่อยไปเปื่อย
มันมีวงดนตรีด้วย
ก็มีเด็กร้องไห้เลย ทำไมเด็กถึงร้องไห้ เหมือนเด็กคนนี้ <laughs> เด็กคนนี้ก็ร้องไห้อยู่เพราะว่าเหนื่อยมาก เดินไม่ไหว
แย่จะถึงรถแล้วรถอยู่ข้างหน้านี่แล้ว
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เย่ เย่ ทำอะไรกัน ตัวนี้เขาไปไหนกันอ่ะ เนี่ย ทำไมตัวมาถูกทางไหมก่อนดีกว่า
แต่รถมันติดเกินไปป่ะ
เราอยู่ที่ไหนแล้ว ยมราช ว้าว มีอันนี้ด้วยนะ ว้าวตัวตรงนี้ก็มีย่างเนย เนี่ย ถึงไหมบ๊ายบาย